สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World มาแล้วค่ะกับแอดสินจันปลันคนนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดี งั้นเรามาเข้าข่าวกันเลย เริ่มที่ตอนนี้น้องภริตาและน้องชิกิต้าเดินทางกลับถึงเกาหลีกันแล้วนะคะ โดยตอนที่อยู่ในสนามบินไทย ครอบครัวของน้องๆทั้งสองก็มาส่งน้องๆด้วยน่ารักมากๆเลย แอดก็ขอให้ภริตาและชิกิต้าได้รับและเก็บพลังใจที่ได้จากครอบครัวและแฟนๆชาวไทย ไปเป็นแรงผลักดัน สู้ฝ่าฟันอุปสรรคในอนาคต ขอให้พวกหนูเข้มแข็ง และอย่าลืมว่ามีพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สู้ๆค่ะ และเมื่อเช้านี้น้องๆเบมอนก็มาปล่อย Forever Magazine Sketch Film เป็นคลิปเบื้องหลังการถ่ายภาพโปรโมท Single Forever อ๋อ แล้วดูความ professional ของน้องๆแต่ละคนสิ มีความเป็นโมเดลท่านหนึ่ง นางแบบสาวเราเสน่ห์มากแม่ พี่ RUKA สวยเคียว ASA ปราดเปรียวมั่นใจ ชิกิต้าโพสท่าจิกกล้องไม่ไหว RORA สวย bright สง่างาม AHYEON ความขี้เล่นน่ารัก รามี inner อย่างมั่นภริตากับรอยยิ้มหวานๆนั้น โปรยเสน่ห์charisma ออร่าน่ามองที่สุด นี่หรือไอดอลนึกว่านางแบบปกนิตยสารก็ไม่ปาน เสื้อผ้าหน้าผมจริตการโพสท่าเอ่ยใด body ก็ให้กันทุกคน เบมอนต้อง run วงการนางแบบละหนึ่ง เป็นโมเดลได้อย่างสบายๆเลยโอ้ยสวยเลิศกันทุกคนเลยลูกแม่ และสำหรับ MV Forever นั้น ล่าสุดก็มียอดวิวทะลุ 30 million views 30 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้เบมอนยังเป็น the most searched fifth gen groups on Google worldwide ศิลปิน K-pop กลุ่มใน Gen 5 ที่ได้รับการค้นหาชื่อมากที่สุดใน Google ทั่วโลก แถมยังเป็น the most followed fifth generation groups on different platforms ศิลปินกลุ่ม K-pop Gen 5 ที่มียอดการติดตามเป็นอันดับหนึ่งในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok YouTube Spotify และ Facebook เหมาเหมาจุกจุกบรรทุกแพลตฟอร์มไปเลยค่ะ Queen ยังไงก็คือ Queen ของจริงค่ะ และแอดก็มีคลิปของน้องๆเบมอนมาส่งท้าย ฉันละอยากจะแชร์ซะเหลือเกิน อยากให้เพื่อนๆได้หวีดถึงความน่ารักนี้ด้วยกัน โดยคลิปแรกเป็นความ synchronize ของ AHYEON กับ ASA ที่มีคนทำคลิปให้เห็นกันชัดๆเลยว่าสองสาวนั้นทำอะไรคล้ายๆกัน ในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยค่ะ โอ้โห ความบิดเอวหย่อนก้น ปัดผมเสยผมเงยหน้า bye bye ท่าสองมือให้กับแฟนคลับ แล้วทำไมถึงได้ทำพร้อมกันขนาดนั้นนะคะหนุนลูก มีความเป็น sister พี่สาวน้องสาวมากเวอร์แฝดพี่แฝดน้องในคนละเวอร์ชันงี้ป่ะฮะเป็นอะไรที่น่ารักมากสองสาวต้องสนิทกันมากแน่ๆเลยค่ะ และอีกคลิปเป็นเม็ดเล่น้องปากกระพงไอ้น้องรามี ในงาน fan meeting in Bangkok ที่เจ้ารามีพูดภาษาไทยสำเนียงไทยได้ทึ่งใจมาก น่ารักจริงๆค่ะเพื่อนๆ งั้นเราไปดูกันเลย
ค่ะหนูลามีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะหนูมีความสุขที่ได้เจอทุกคนวันนี้ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี่ค่ะทุกครั้งที่ถ่ายรูปคือท่าอะไร
หนู
เนี่ยขึ้นหนูปุ๊บก็คือสบายใจแล้ว
ใครๆก็ไม่รักหนูขณะพัดลมยังใส่หน้าเลย ใครๆก็ไม่รักหนูขณะพัดลมยังใส่หน้าเลย
หนู ผัดไทยแล้วก็ ปลากระพง
คนไทยปะฮะ
คนไทยค่ะ
หนู
คนไทยคนไทย
B1 T33
นี่ไงแม่คนไทยของพี่ แม่วันมอวันมอ
B1 T33
อุ้ยเป็นไงล่ะดีใจด้วยค่ะ
ดูคลิปแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่างานนี้น้องราเมจะต้องตกพ่อพ่อแม่แม่แฟนๆชาวไทยได้อีกมากโขเพราะความน่ารักเป็นกันเอง และไม่อยากกลับบ้านของเจ้ารามีฉันนี้ก็โดนตกเป็นละหนึ่ง ซึ่งแอดก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปทุกคลิปใน TikTok มาณที่นี้ด้วยนะคะ มีแต่คลิปของรามีที่น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากนะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลย ความปังของ Forever และความปากกระพงของเจ้ารามี นี่ว่ารามีคือคนไทยคนหนึ่งแล้วนะอ้อยฉันโดนตกจริงๆอ่ะ ใครโดนเจ้ารามีตกเหมือนฉันบ้างก็ยกมือเม้นมาเลยสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ กด subscribe like share เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ และพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพ take care เจอกันด้วยรักๆๆไปแล้วบ๊ายบายสิค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.